สวัสดีจ้าทุกคนพบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้ะ วันนี้แม่จะมาทำเมนูตอนเช้านะคะ ก็คือทำแกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะคะทุกคน อันนี้แม่ตั้งน้ำไว้แล้ว น้ำกำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้าง <coughs> พริก มีพริกกับกระเทียมตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ แล้วก็จะมีผัก ที่จะเอามาต้มมาแกงใส่ มีกระหล่ำต้นหอม อันนี้ก็ผักกวางตุ้ง ก็จะมีหมูติดมันนะคะ หั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้ ก็มีหน่อไม้ดองของพี่สะใภ้นะคะ ยังกินไม่หมดเลยที่เขาให้มา ที่พี่สะใภ้มา ก็เราก็เอาไปล้างน้ำสักสองน้ำแล้วก็ บีบน้ำออกนะคะ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ อันนี้เราจะมาแกงหมู ใส่หน่อไม้ดอง ไปน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราพริกลง <coughs> พริกลงไปเลย ปรุงรสด้วยปลาร้า ผงนัว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หมูที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไป กลิ่นเข้าจมูกจามเลย รอเดือดสักครู่ อันนี้คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้แล้วนะคะทุกคน แม่นึ่งไว้แล้ว ร้อนๆเลย แซ่บเด้แซ่บเด้ เราจะกินกับข้าวเหนียวกันวันนี้ เดือดแล้วใส่ หน่อไม้ดองลงไป คนคน แกงหน่อไม้ดองใส่หมู ติดมันหน่อยๆ ใส่ ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป เนี่ยเทเลยนะคะเท ผักพวกนี้มันจะทำให้น้ำมันหวาน นี่แกงหน่อไม้ดองใส่หมู รอให้เดือด ชิม เดี๋ยวเติมปลาร้าหน่อยนึง เติมปลาร้าเข้าไปอีกนิดนึง โอเค ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันจ้ะ โอ้ยควันห่วยๆเนี่ย ใส่แล้วแกงหมู ใส่หน่อไม้ดองจ้ะแกงแบบบ้านๆแกงอีสาน น่าอร่อยไหมจ๊ะ แซ่บ แกงผักเหลือในตู้เย็นใส่หมดเลย ทั้งถั่วทั้งอะไร ใส่ได้หมด น่ากินมาก ไปจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินต่อเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ